สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ลินคลินิกนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่น ร้อยไหมล็อกสปริง 360 องศากับทางลินคลินิกนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ มันจะแตกต่างจากไหมประเภท ไหมก้างปลา ไหมเงี้ยง ไหมกุหลาบ ไหมอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่า ในส่วนของตัวนี้เป็นไหมที่เขาชื่อว่าไหมล็อกสปริงเลยซึ่งมาจากบริษัทมิราคุ อันนี้ผ่านอย.ของประเทศไทยถูกต้องนะครับ สามารถเช็คได้ และทางลินคลินิกก็จะเปิดเส้นไหมให้คนไข้ดูทุกเคส จากหน้าตาเป็นแบบนี้ ด้ามสีม่วงๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วไหมของประเทศไทย ถ้าจำไม่ผิดที่ผ่านอย.จะด้ามสีม่วงๆเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เส้นไหมจะยาวแบบนี้เนี่ย ไหมเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับ จะยกหมูได้เป็นกิโลเลยไม่ขาดนะครับ แล้วก็จะมีแถบที่มันเป็น ตัวหนังสือภาษาไทยถูกต้อง อันนี้คือผ่านอย.ของประเทศไทยนะครับ อย่างที่บอกครับไหมเส้นหนึ่งเนี่ยสามารถยกหมูเป็นกิโลไม่ขาด แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดเรามายกบริเวณหน้ามันจะช่วยในเรื่องของร่องแก้ม ให้ร่องแก้มเรา ตื้นขึ้น สมมติว่าคนมีร่องแก้มยิ้มหรือไม่ยิ้มแล้วมีร่องตรงนี้ครับมันก็จะตื้นขึ้นแล้วก็ยกขึ้นด้วย แล้วก็จะมายกตรงนี้ช่วยในเรื่องของการพยุงหน้าให้ไม่หย่อนคล้อยนะครับ ด้านได้รูป V shape อันนี้โปรโมชั่นเราอยู่ที่ 4 เส้น 6,990 ครับ ส่วน 8 เส้นจะคุ้มกว่าอยู่เพียงแค่ 9,990 บาท อันนี้สามารถเข้ามาได้ทุกวัน เปิดบริการทุกวันบ่ายโมงตรงถึง 2 ทุ่มนะครับ โดยไม่มีวันหยุดเลย ทำโดยแพทย์ ทำการรักษาโดยแพทย์ในทุกขั้นตอนทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปดูรีวิวได้ รีวิวแล้วมากกว่า 1,000 รูปเลย นี่หน้าตาไหมแบบนี้ อย่าลืมนะคะมิราคุ ถ้าไหมยี่ห้ออื่นน่าจะเป็นไหมปลอมนะครับ ขอบคุณครับ